เรื่องนี้ต้องขยาย
เรื่องนี้ต้องขยาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าจอย
สวัสดีค่ะคัพเค
สวัสดี้คุณผู้ชมทาง
ก
Nation TV และคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio คลื่นคนทำงาน และนี่คือปากตลาด กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะฮะ วันนี้วันอังคารที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ
วันนี้ก็เป็นวันอะไรคะอะไรคะ
หามุมนิดนึง
ดิฉันกลัวดิฉันกลัว
เออ
แหม
วันนี้ใส่เสื้อเหมือนแม่ผึ้งพุ่มพวงนะ ลายเสือ
alert alert ค่ะ
ถ้ามีผ้าลายเสือโพกหัวอย่างนี้มาละงานแบบว่า งานลูกทุ่งมาจ้ะ
คุณพิชชาพัฒน์หรือว่าคัพเค้กนะคะแล้วก็ป้าจอยค่ะทุกเช้าที่นี่ที่เดียว
อ่า
Nation ที ว
เยี ้ Nation ที วี ทีวีดิจิตอลนะฮะช่อง ยี่สิบสองแต่ถ้าเกิดใครที่มีจานอ่ะมีจานอีพวกจานดำจานใหญ่ๆนะฮะอาจจะต้องบวกไปอีกสิบเลข
ใช่ ก็เป็นสามสิบสอง
ช่องนาวพันธมิตรของเราก็จะเป็น
สามสิบหก
เอ่ออันนี้ถูก
ก็จานเล็กอ่ากำลังคำนวณเหมมันหลอกฉัน
<laughs> พูดถูก เออ
ก็ทุกๆคนนะคะตื่นเช้ามาก็จะเจอพวกเรากับเรื่องราวร้อนร้อน
ใช่เราจะมาเหลาเราจะมาเล่าให้สนุกมากขึ้นนะฮะ based on true story คือเรื่องจริงนะแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยอย่างที่พวกเราไปไหนพิมพ์
นี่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 
พี ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามนะครับอ่ะมาเรื่องแรกพ่อจอยเรื่องของวงโยธวาทิตโรงเรียนสตรีวิทยาสอง
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม ซึ่งฉันเป็นคนหนึ่งที่เป็นศิษย์เก่าและฉันก็พยายามเคลื่อนไหวเพื่อให้ทุกอย่างมันประจักษ์
ใช่แล้วหลังจากที่น้องเขาเข้าไปทำการแสดงที่เนเธอร์แลนด์เรียบร้อยแล้วกลับมาก็โห มีการให้สัมภาษณ์กันนิดนึงนิดนึงซึ่งก็ยังไม่อิ่มนะฮะ
กว่าจะกล้าที่จะแถลงข่าวผ่านไปกี่วัน
อืม ผ่านมาประมาณเกือบสองประมาณหนึ่งอาทิตย์
นี่ไงคะ
หนึ่งอาทิตย์
ไปเรียบเรียง story กันอยู่
ไม่ใช่
ฮะ
เขาไปเก็บคงเก็บของพักผ่อนให้ร่างกายพร้อมที่จะออกมาสู้ศึกกับพวกบรรดาพี่ๆนักข่าว
อ๋อ ไม่จริงอ่ะเพราะว่าเมื่อตอนวันศุกร์อ่ะเพื่อนๆฉันที่ไปประชุมผู้ไอ้ผู้ปกครองศิษย์เก่าอ่ะทั้งหลายเนี่ยนะ
อ่ะ อ่า ว่าไงบ้าง
รุ่นฉันเนี่ยลูกมันไปเรียนแล้วนะรุ่นฉันเนี่ยลูกมันกลับไปเรียนสตรีวิทยาสองมหนึ่งมสองกันหมดแล้วนะ
<laughs> เออ เขาว่าไงบ้าง
ก็ไปเป็นนอกจากเป็นศิษย์เก่าอีกหมวดนึงก็ไปเป็นสมาคมผู้ปกครองด้วย
อือฮึ อ๋อ
ปรากฏว่า ทุกคนล่ารายชื่อ
เออ
บอกว่าผอ.ท่านนี้ไม่ควรจะทำหน้าที่ที่โรงเรียนเรา
ขอเชิญขอเชิญ
ไปอยู่ที่อื่นซะ
ไปอยู่ที่อื่นแล้วโรงเรียนอื่นเขาจะรับเหรอ
อันนี้อันนี้ซอฟแล้วนะ ก็ไม่รู้
อ่าอ่าล่าสุดนะฮะแต่ว่าจะจะให้ออกหรือจะไปหรือไม่ไปก็เดี๋ยวรอดู
อ่าสุดแท้แต่สุดแท้แต่
ท่าทีของท่านผอ.อีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าล่าสุดนะฮะกลุ่มสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสตรีวิทยาสองแล้วก็ตัวแทนสมาคมศิษย์เก่ารวมถึงน้องๆนักเรียนสมาชิกวงโยธวาทิตจำนวน ยี่สิบแปด คนที่ไปร่วมการแสดงแข่งขันที่เนเธอร์แลนด์นะฮะก็ขึ้นเวทีแถลงข่าวเปิดใจ
อืม
แล้วก็ขอโทษสังคมเป็นครั้งแรกหลังจากที่เดินทางกลับมาตั้งแต่วันที่สองเมษายนก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ผ่านมา
อืม
โดยน้องนักเรียนม หก ท่านหนึ่งนะเป็นสมาชิกวงโยธวาทิตด้วยบอกว่าตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่พวกเขาทำไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตอนแรกคิดแค่ว่าอยากจะไปทำตามความฝันอยากจะไปอยู่ในสนามแข่งขันอยากให้คนปรบมือให้ตอนแข่งขันซึ่งตอนไปขอเงินจากคุณตันอิชิตันเนี่ยก็คิดแค่ว่าเฮ้ยจะทำอย่างไรให้พวกเราได้ไปเพราะพวกเราซ้อมหนักกันถึงหกเดือนทุกคนทุ่มเทและมีความลำบากมาก
คือคือคือป้าจอยนะเค้กเห็นใจไอ้เด็กๆนะเห็นใจลูกๆที่มันไปตีกองตีอะไรของมันเดินกระบวน
เออ อืม เออ โอ้เราเห็นใจเราเห็นใจสุดซึ้งมาก
แต่ฉันไม่เห็นใจไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้คนเนี้ย
เออคุณอนุสรณ์คุณอนุสรณ์พอดีรมิตผู้ควบคุมวง
เออ ไอ้นี่มันรุ่นไหนวะ ไม่รู้รุ่นไหนแหละ
อันนี้คงไม่ใช่นักเรียนปัจจุบันละ
ใช่เป็นศิษย์เก่าที่กลับมาดูแลดูแลวงใช่ไหม
เออ ใช่นะฮะ น้องๆบอกว่ารู้สึกผิดแล้วก็แย่มากป้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะอย่างที่บอกคืออยากจะไปทำตามความฝันพอมีเรื่องไม่ดีมีคนกลุ่มหนึ่งก็ไปเขียนนู่นเขียนนี่ไม่อยากให้มาตัดสินโรงเรียนจากการกระทำไม่ดีของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นตอนนี้จึงอยากจะขอโทษนะฮะขณะที่
เออ อืมอืมอืม เขาชื่ออนุสรณ์พรเนรมิตเออ
เออขณะที่น้องผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะฮะนักเรียนชั้นม หก ของวงโยเป็นสมาชิกวงโยด้วยเช่นกันก็บอกว่ารู้สึกเสียใจในการกระทำพวกตนสิ่งที่ทำไปอาจจะเป็นความคิดแบบเด็กๆโดยไม่ได้คิดให้ดีจึงไม่อยากให้ทุกคนถือโทษและอยากจะให้อภัยพวกเราด้วยตอนนี้เหมือนพวกเราเนี่ยได้รับผลกรรมแล้วก็โทษแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการกระทำของพวกตนมีจุดมุ่งหมายที่จะไปแข่งขันแล้วก็สร้างชื่อเสียงเท่านั้นคือคือคือเราเข้าใจ
ขอ ขอไฮไลท์นะฉันขอไฮไลท์
อ่า
ฉันไม่ได้โกรธเด็กๆน้องๆลูกๆฉันแต่ฉันโกรธตาคนเนี้ย
จริง เออ
ตาคนเนี้ย
เขามีเขาพูดด้วยเขาแถลงด้วย
ที่ เออ ที่ อะไรเนี่ยตอนแรกวันที่ลงจากเครื่องบินท่าทางไม่ได้แบบนี้เลยนะ วันที่ลงจากเครื่องบินอีตาคนนี้มันไม่สำนึกเลยนะ
ใช่วันที่ลงจากเครื่องบินปุ๊บนะฮะวันที่ลงจากเครื่องบินปุ๊บนักข่าวก็กรูเข้าไปถามเลยยื่นไมค์ถามบอกว่าเออได้ตามข่าวไหมว่าที่ตอนนี้ข่าวในเมืองไทยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ ใช
มีการคลิป่เสียงเปิดเผยต่างๆนานาคนนี้เขาตอบว่าตอนนี้เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยผมเหนื่อยครับเหนื่อยครับเหนื่อย
นี่ไง นี่ไงคือความไม่รับผิดชอบของตาคนนี้ อนุสรณ์พรเนรมิตเนี่ย
ใช่
แล้วเธอมาทำกระทำเรื่องนี้นะในนามสตรีวิทยาสองโรงเรียนที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
คนนี้เขาบอกว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยนะเสร็จปุ๊บพูดประโยคนึงบอกว่าเข้าใจไหมว่าเหนื่อย
แล้วกว่าที่จะออกมารับผิดชอบ
อืม
คือฉันก็ไม่เข้าใจนะเค้กคนเราเนี่ยนะคนที่ต้องการสังคมต้องการคำตอบ
ครับ
วันที่ต้องการคำตอบเธอบอกเหนื่อยเธอบอกว่า อะไรนะรู้ไหมว่าเพิ่งกลับมาแต่วันนี้เธอมาขอความเห็นใจ
อืม ใช่คุณอนุสรณ์คนเมื่อสักครู่ที่ป้าจอยพูดถึงนะฮะเขาบอกว่ายอมรับว่าตัวเขาเนี่ยวู่วามคิดแต่ว่าทำอย่างไรเอ้ยถึงจะได้เงินจึงตัดสินใจไปขอเงินจากนายตันอิชิตันนะฮะก็ต้องขอโทษคุณตันด้วยที่ทำให้ต้องหนักใจ
เออ อืม เดี๋ยวก่อนเค้กต้องย้อนกลับไปที่คลิป
เออ
คลิปนั้นเนี่ยชัดเจนว่าเหมือนเย้ยหยันน่ะ เหมือนเย้ยหยันคุณตันได้ตังค์เข้ามาแล้วยังไม่พอ ยังมาพูดจาอะไรแบบบ้าๆบอๆเนี่ย
ใช่แล้วนะฮะ
แล้วคุณตันเองก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากได้นะไอ้สามล้านหนึ่งเนี่ย
ก็บอกไปแล้วตั้งแต่ตอนให้ไปแล้วว่าไม่ต้องมาให้
เออ ฉันจะบอกเลยนะว่ามันสายเกินไปแล้วจ้ะน้องๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับเด็กทั้งวงมันเกี่ยวกับเธออนุสรณ์พรเนรมิต
อืม อืม อืม
แล้วมันเกี่ยวกับ คนไม่กี่คนที่ทำให้โรงเรียนของฉันมัวหมอง
เออ
แล้วฉันก็จะบอกว่าสมาคมศิษย์เก่าสตรีวิทยาสองต้องการให้มีการรับผิดชอบจ้ะ ผู้อำนวยการคนเนี้ย
อืม
ไปที่อื่นได้แล้ว
แต่บนเวทีไม่มีผู้อำนวยการเนาะ
นี่ไงแล้วผู้อำนวยการเนี่ยเขาบอกอะไรนะเดี๋ยวจะออกมาพร้อมอธิบายวันที่สิบเอ็ดเฮ้ยทำไมต้องวันที่สิบเอ็ด
เออ รอเวลานิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะไอ้บรรดาเพื่อนๆในสมาคมศิษย์เก่าสตรีวิทย์เนี่ยนะเขาร่างแถลงการณ์เลยนะวันก่อนที่ป้าส่ง
ครับ
ส่งให้เห็นนะเห็นป่ะนั่นแหละเขาก็บอกว่าคุณเนี่ยต้องรับผิดชอบ
อืม ผอ.บอกว่าเดี๋ยวจะไปให้ทนายความส่วนตัวโอ้มีทนายความส่วนตัวด้วยเดี๋ยวจะให้ทนายความทนายความส่วนตัวนะฮะไปดูเลยว่าสื่อไหนนะฮะเสนอข่าวที่ทำให้ตัวเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเขาจะฟ้องร้อง
เอ้ ย เออ สุนันทวดีอุทายโยศิษย์เก่าศิษย์เก่าม.ปลายรุ่นสิบสี่ค่ะคุณผอ.คะ
<laughs> เออ เชิญได้เลยค่ะ
ชัดเจนนะคะแล้วก็เพื่อนๆเราในโรงเรียนทุกคนก็บอกว่า
อืม
โรงเรียนเรา สามสิบสี่สิบ ปีไม่เคยมีเรื่องแบบนี้
อืม
แล้วคุณผอ.เป็นใครคะมาทำให้โรงเรียนเรามัวหมองแบบเนี้ย
มาอยู่ไม่ถึงปีใช่ไหม เออ
ฉันไม่อยากทำเสียงแบบนี้เลยนะ
นี่นายอนุสรณ์พรเนรมิตยังบอกด้วยนะป้าจอยบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนได้รู้ว่าสิ่งที่ทำไปผิดมหันต์ต่อสังคม
อืม อืม จ้า
และกำหนดการเดิมที่จะไปแข่งขันวงโยที่สหรัฐในวันที่ สิบ เมษายนยังเป็นความฝันที่พวกเขาอยากจะไปด้วยนายคนนี้บอกนะฮะเวลานี้ขอให้มีปาฏิหาริย์เพราะยังไม่มีเงินซึ่งหากมองด้วยความเป็นไปได้ก็คงทำได้ยากแล้วแหละก็ก็จริงเพราะว่าข่าวนี้มันก็
คุณมีรอยด่างแล้ว
เออเพราะข่าวนี้ก็กระจายวงกว้างไปแล้วนะฮะ
คุณมี คุณมีรอยด่างแล้วแล้วไม่มีใครเชื่อถือคุณแล้วคุณอนุสรณ์
ถูกคือประมาณว่าเฮ้ยมัน
วันที่เขาต้องการคำตอบคุณไม่ตอบ
ถูก
แล้ววันนี้คุณจะมาเอาเงินใครเขาจะสนับสนุนคุณ
อืม
คุณมาใช้นามนามของโรงเรียนสตรีวิทยาสองมาทำแบบนี้ นะอันนี้ก็ question mark เอาไว้โอเคตอนนี้สิ่งที่ฉันเป็นห่วงคือลูกๆที่มันอยู่ในวงในวงทั้งหมดเค้ก
อืม
ความรู้สึกคนที่มันซ้อมมา
เข้าใจนะไอ้คนที่มันซ้อมหนักๆมันเหนื่อยจริงๆป้า
นึกออกไหม เออ
เฮ้ยพูดแล้วมันหงุด
อ่ะ นี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆแล้วก็รอนะคะคุณผอ.เนี่ยวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมที่จะออกมาแถลงเถลิงอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่แล้ว
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางสมาคมศิษย์เก่านายกสมาคมสตรีวิทยาสองแล้วก็บรรดาสมาคมครูผู้ปกครองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแบบเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างจริงจัง
เดี๋ยวนะ เอส เอส ไปไหนหายไปไหนกันคือยังไงวันนี้วันทำ
<laughs> ตื่นหรือยัง
วันนี้วันทำงานแล้วนะมันควรจะมีข้อความมาแล้วถูกไหมป้า
<laughs> โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
เออวันหยุดยังมีเลยวันนี้วันทำงานแล้วควรจะมีนะฮะพิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
เราไปต่อเนื่องข่าวนี้กันเมื่อวานเราพูดไปแล้วเรื่องของการแฮ็กเอ่อ เอ ที เอ็ม
เออใช่
ของประชาชนนะฮะและจากกรณีมีผู้เสียหายประมาณสิบเก้ารายเนี่ยเดินทางไปแจ้งความที่สน.
เฮ้ยมันเพิ่มขึ้นนี่เค้ก
ประชาชื่น ใช่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกสิบสามราย
โอ้ย
รวมเป็นทั้งหมดตอนนี้สามสิบสองรายนะฮะที่ไปแจ้งความคือตอนแรกเนี่ยกลุ่มแรกไปแจ้งความที่สน.ประชาชื่นวันที่สี่
อืมอืม
ห้า หกเนี่ยเข้ามาแจ้งความทุกวันเลยบอกว่าถูกคนร้ายแฮ็กข้อมูลในบัตร
อุ้ย
เอ ที เอ็ม ไปกดเงินออกจากบัญชีครั้งแรกนะฮะกลุ่มแรกเนี่ยรวมมูลค่าความเสียหายประมาณ สองแสน กว่าๆเกือบ สามแสน จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่มีบัญชีผูกกับธนาคารไทยพาณิชย์และเคยเคยนะฮะและเคยไปกดเงินจากตู้
ค่ะ ค่ะ
เอ ที เอ็ม บริเวณหน้าร้านเซเว่นสาขาตลาดโกมาร์เก็ตถนนเทศบาลสงเคราะห์แขวงลาดยาวเขตจตุจักรทีนี้ปุ๊บเนี่ยล่าสุดเมื่อวานนี้มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความกับสน.ประชาชื่นจนถึงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้อีกสิบสามรายสิบสามรายล็อตหลังนะฮะมูลค่าความเสียหายประมาณ สองแสน กว่าบาทรวมกับผู้เสียหายก่อนหน้านี้อีกสิบเก้ารายกลายเป็นทั้งหมดสามสิบเก้าคนที่ไปแจ้งความรวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมด ห้าแสน กว่าตำรวจบอกว่า อยากจะขอฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่เคยไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม หน้าร้านเซเว่นสาขาตลาดโกมาร์เก็ตทั้งสามตู้ให้เปลี่ยนรหัสบัตร
อุ้ย
เอ ที เอ็ม เพื่อป้องกันคนร้ายนำข้อมูลไปกดเงินเพิ่มอีกทางหนึ่งด้วย
ก็คือใครที่มีบัญชี เอส ซี บี
อ่ะ
แล้วไปกดตู้นี้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกมิจฉาชีพแฮ็กเงินจากหาดใหญ่
อืม
เป็นการพูข้อมูลที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารออมสิน
อีพวกนี้มันทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเค้กไอ้พวกมิจฉาชีพแบบแบบอิเล็กทรอนิกส์นี่นะมันไม่ต้องมายืนตรงนี้นะมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ในโลกใบนี้แต่มันสามารถรู้หมดเลยน้องรหัสอะไรน้องบัญชีอะไรน้องมีตังค์เท่าไหร่แล้วมันจะเอาเงินน้องไปตอนไหนได้แบบเนียนๆ
เออ โอ้ตายละแล้วก็ส่วนใหญ่นะพบว่าไปกดเงินจากตู้
เชื่อป้าเหอะ
เอ ที เอ็ม ธนาคารออมสิน
เออ
สาขาหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นี่ไงจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเราก็เห็นทางธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะออกมาพยายามอธิบายแต่เราเราป้องกันตัวเองไว้ก่อนคือเราก็เข้าใจว่า
เออ ฮะ
เอส ซี บี ก็พยายามที่จะป้องกันลูกค้าแต่อีโจรเนี่ยมันเร็วกว่าเพราะฉะนั้นอย่างที่เคสบอกใครที่มีบัญชี
อืม
เอส ซี บี แล้วเคยไปกดตังค์อีตู้นี้
ใช่
กรุณารีบไปจัดการบัญชีของคุณให้มันแบบว่า ปลอดภัยโดยด่วนนะจ๊ะ
อีตู้ เอ ที เอ็ม หน้าร้านเซเว่นสาขาตลาดโกมาร์เก็ตทั้งสามตู้บริเวณละแวกนั้นน่ะ
เอ อ เอาเอาเป็นว่าย่านนั้นนะเลยทั้งทั้งเส้นนะอีประชานิเวศเนี่ยไอตลาดแถวนั้นน่ะนะแถวนั้นไม่มีอะไรตลาดบองมาเช่
<laughs> อ่า
มี ไอแถวตลาดประชานิเวศหนึ่งอะไรเนี่ยเอาเอาให้หมดเลยนะรีบไปไปแจ้งแบงค์เขาด่วน
ครับ อืมคือคือจริงๆแล้ววิธีนี้คือบัตรยังอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมป้า
อืม ใช่ค่ะใช่ใช่
บัตรยังอยู่ที่ตัวเราแต่ว่า อีคนนั้นอะมันทำยังไงก็ไม่รู้อะแต่เอาเงินจากบัตรเราไปได้
ใช่ เขาเรียก scamming
โอ้ยน่ากลัว
มันดูดข้อมูลมันดูดข้อมูลไปไงเค้กให้เค้กมีบัตรอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่เขาก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งอยู่ที่เขาไง
อืม
เขาก็สามารถที่จะเอาเงินของเค้กอะออกไปได้โดยที่เขาไม่ต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม อะจ้ะ
น่ากลัวมากๆนะฮะอ่ะก็ฝากเตือนกันไว้นะฮะก็เบื้องต้นก็ต้องดูแลตัวเองก่อนมาที่เรื่องราวของโครงการรถยนต์คันแรกกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมล่าสุดมันมีข่าว
เอ อ อืม อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดคือตอนนี้คือโครงการมันปิดไปแล้วก็คือต่อนนี้อยู่ในช่วงของการที่ต้องทยอยเงินคืนให้กับผู้ที่ซื้อรถคันแรกนะฮะ
ใช อ๋อ เค้กได้ป่ะ
ก็คือเค้กได้ไปแล้วเรียบร้อย อืมอย่ามันนี่สิอ่ามาที่เรามันมีข่าวบอกว่ารายงานข่าวจากกระทรวงการคลังเขาบอกตอนนี้วงเงินงบประมาณปีห้าเจ็ดนะฮะที่ตั้งไว้จ่ายเงินคืนภาษีให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการรถคันแรก สี่หมื่น ล้านบาทณตอนนี้ไม่เพียงพอต่อการจัดสรรเงินนะฮะเพื่อใช้จ่ายให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่ครอบครองรถยนต์ครบหนึ่งปีเนื่องจากที่ผ่านมากรมสรรพสามิตได้ส่งข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์และกรมบัญชีกลางได้ทยอยโอนเงินเข้าบัญชีล่าสุดอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามหมื่น ล้านบาททำให้มีเงินเหลือจ่ายเพียง เก้าพัน ล้านบาทซึ่งผลเนี่ยมันจะส่งผลให้หลังจากนี้วงเงินดังกล่าวจะสามารถใช้จ่ายคืนภาษีได้เพียง หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นหรือก็ไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่รอแบบ รอหลังๆเนี่ยอาจจะต้องได้ช้าหน่อยคือปกติแล้วตอนแรกเนี่ยครบรอบคือหนึ่งปีได้
ฉันจะบอก อ่ะเล่าเธอเล่าของเธอไปเดี๋ยวฉันจะคอมเมนต์ละ
เออ คือประมาณว่าหนึ่งปีเนี่ยจะได้แต่เนี่ยเขาออกมาพูดประมาณเนี้ยก็คือประมาณว่า
อืม เอาง่ายๆคือไม่มีตังค์
คุณอาจจะต้องรอเกินเออ
ไม่มีตังค์
ต้องไปขอใหม่
บ้านเมืองเรามันจะ เจ๊งกระบงหมดแล้วเนี่ย
เออ
ประเทศนี้เนี่ยนะไม่มีน้ำมันนะจ๊ะ ประเทศนี้นำเข้าน้ำมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
เอาซีนี่เพิ่งทราบ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฟังฟังตั้งใจฟังตั้งใจฟังประเทศไทยเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไอเราผลิตผลิตได้ผลิตได้ไหมผลิตได้จ้ะ
ป้าพูดอธิบายเรื่องเพิ่มเติมสิเออเออเออ เออ
เท่าจิ๋มมดจ้ะนิดนิดหน่อยหน่อย นิดนิดหน่อยหน่
<laughs> เดี๋ยวโอเครู้เรื่อง
อย เข้าใจป่ะ
<laughs> โอเค
มีอยู่ที่สุพรรณนิดนึงลานกระบือกำแพงเพชรนิดหน่อย
เออ ไอ้ที่เติมทุกวันเนี่ยที่เข้ากันเยอะๆเนี่ย
นำเข้า
น้ำเข้าเพราะฉะนั้นมันแพงก็ไม่ต้องแปลกใจเออ
นำเข้า เออ ถ้าเอาตามกลไกการตลาดแบบแบบแบบตรงไปตรงมานะไม่มีการอุดหนุนอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ไม่มีการเอาเอาไอ้ไอ้เงินที่เก็บจากเบนซินไปอุดหนุนดีเซลเลยนะเค้กรู้ไหมเอาราคาจริงๆเลยนะ
อือฮะ ตอนเนี้ยลิตรหนึ่ง
เป้าว่าห้าสิบ
ห้าสิบแล้ว
เค้กเคยไปลาวใช่ป่ะ
เคย
น้ำมันเท่าไหร่
โอ้โหก็ก็จำจำตัวเลขแม่นแม่นไม่ได้นะป้าจริง
แพงกว่าไทยไหม อ่าก็กำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าเอ่อประเทศเนี้ยเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เป็นประเทศที่ มีการออกโครงการรถยนต์ส่วนตัวแล้วหลวงรัฐบาลเอาเงินคืนให้อีก
<laughs>
เฮ
เออ้
ย
คันละหนึ่งแสนบาท
ขณะที่ประเทศญี่ปุ่นเธอจ๋า
อืม
รถยนต์แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมาจากญี่ปุ่นใช่ป่ะ
ครับส่วนใหญ่อืม
ประเทศเขาเนี่ย เน้นสาธารณะ
อืม
จะมีรถสักคันเนี่ยเธอเอ้ยภาสงภาษีค่าที่จอดค่านู่นค่านี่ค่านู่นแพงกว่ารถอีก
อันนี้เป็นโครงการของใครนะ
ประชานิยมของรัฐบาลเพื่อไทย
ป้าแต่ว่าป้าจะมาโทษพวกเค้กไม่ได้นะ
คือฉันเข้าใจไงเขาว่าเล่นความฝันของประชาชนเข้าใจป่ะ
เออ เออป้าจะมาโทษประชาชนไม่ได้นะ
ทุกคนทุกคนไม่ไม่อันนี้เข้าใจประชาชน
เออป้าเข้าใจโอเค
ทุกคนน่ะอยากมีรถอยากมีบ้านบ้านหลังแรกรถคันแรกอันนี้เล่นกับความฝันประชาชนแต่ถูกต้องหรือเปล่า
เอาถูก อืม อืม เออ
คนที่จะมีรถได้ต้องคนพอจะมีสตังค์
ใช่ใช่
ถอยรถออกมาเงินเดือนหมื่นห้าบอกว่าพออะไรนะปรับค่าแรงสามร้อยใช่ป่ะ
ฮะ
ปริญญาตรีขึ้นมาหมื่นห้าปึ๊บมาดูสลิปเงินเดือนเฮ้ยผ่อนรถได้
อืม
ไปถอยรถผ่อนเดือนละเท่าไหร่ อาตีกลมๆสักหกเจ็ดพัน
ครับ
ครึ่งหนึ่งของเงินเดือน
แต่คุณลืมนึกถึงอันนี้หรือเปล่าค่าน้ำมันค่า
ค่าน้ำมันค่า maintenance ค่านู่นค่านี่
maintenance ค่าประกัน
เออมันกินเงินเดือนหมดเลย
ถูก
แล้วยังไงล่ะคะคราวนี้เขาบอกว่าจ่ายเงินให้คืนแสนหนึ่งเฮ้ยนี่มันแบบว่าต้มอ่ะ
ครับ
แต่ว่าเอาเอาเอาง่ายๆคือตอนนี้เขาไม่มีเงินคืนนะ
ครับจากข่าวนี้สรุปง่ายๆสองบรรทัดตอนนี้ไม่มีเงินคืนตอนนี้ใครที่รออยู่อาจจะต้องรอล่าช้าขยายเวลาออกไปอีกนะ
จบ เออ รู้พูดเรื่องนี้แล้วฉันหงุด
อืม ป่ะพักก่อนเวลามันไม่เวลา
อะไรเนี่ย
เวลาไม่พอสวัสดี
มันหมดเร็วมากเลย
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องนะฮะมาที่เรื่องราวของณเดชน์คูกิมิยะกันบ้างคุณผู้ชมแหมพระเอกหล่อของเรา
เฮ้ย นี่จะมาพูดถึงแฟนฉันทำไม
โอ้โหเป็นแฟนของคนไทยทั้งประเทศนะฮะสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้เขาไปเกณฑ์ทหารป้า
ฉันเห็นแล้ว
เออณเดชน์
กล้ามแน่นมากเลย
ไปเกณฑ์ทหารนี่โอ้โหณเดชน์อะไรเนี่ยน้อง
โอ๊ย นี่นี่นี่แน่นมากเลยมีตรงนี้มีตรงนี้เลย
โอ้ นะเขาไปเกณฑ์ทหารที่ขอนแก่นนะแต่เขาเคยผ่อนผันมาแล้วประมาณ
เออ
หนึ่งถึงสอง ครั้งเมื่อถึงเวลาชายไทยก็
อายุเท่าไหร่แล้ววะณเดชน์อ่ะ
ณเดชน์ประมาณยี่สิบต้นๆมั้งพระจรนะคะก็ไปเกณฑ์ทหารกันที่ขอนแก่นนะบรรยากาศก็คึกคักนะเพราะช่วงเช้าเนี่ยนอกจากจะมีผู้เข้ามาแสดงตัวตรวจเลือกแล้วมีญาติมาแล้วนะฮะ
อืม
แฟนคลับณเดชน์ก็ไปเยอะแยะมากมายณเดชน์ก็ตั้งใจนะจะไปเอ่อไปคัดเลือกการเกณฑ์ทหารแต่ครั้งเนี้ยเขาบอกว่าที่ผ่านมาสองครั้งสละสิทธิ์ผ่อนผันเข้าสู่การตรวจคัดเลือกตามขั้นตอน
อืม
ที่ผ่านมาเคยผ่อนผันไปแล้วครั้งเนี้ยไม่ผ่อนผันละจะตรวจคัดเลือกละพร้อมที่จะเป็นทหารละ
อืม ปรากฏว่า
แต่ปรากฏว่า ไปตรวจโรคน้องณเดชน์ของเราเป็นโรคหืดหอบหอบหืด
อ้าวเฮ้ยมันมันเพิ่งเป็นอ่ะ
ซึ่งเป็นโรค
เฮ้ยณเดชน์
เออ
อยู่บ้านฉันไม่เห็นเป็นไร
นั่นนั่นนั่นนะฮะก็ไปตรวจไปตรวจคัดเลือกการเป็นทหาร
เฮ้ยกระเทยเยอะว่ะปีนี้
เออเอออ่ะก็นำใบรับรองแพทย์นะบอกว่า
นี่ไงเขาทำท่าฮือท่าฮือท่าสูดน้ำมูกซืดซืดซืดอยู่
นะน้องก็นำใบรับรองแพทย์บอกว่าตัวน้องเนี่ยเป็นโรคหืดจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้
ซึ่งโรคนี้เป็นโรคและความบกพร่องที่ทำให้พ้นการเกณฑ์ทหาร
ย จริงเหรอ
จริงคือถ้าเกิดคนเป็นโรคหอบหืดหืดหอบนะฮะเป็นเป็นทหารไม่ได้
ณเดชน์อะทำให้ฉันนึกถึงเรน
อืม
พ่อเรนของฉันณเกาหลีใต้เนี่ยนะ
ฮะ
ก็โดน
แต่ถ้า เอออ่ะ
อันนั้นศิลปินระดับโลก
ครับ
แต่เกาหลีใต้เนี่ยนะเขาบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชาย
เออ
ผู้ชายทุกคนจะผ่อนเพลินผันเผินอะไรเนี่ยนะท้ายที่สุดแล้วก็ต้องไปรับใช้ชาติเค้กแล้วพ่อเรนเนี่ยโอ้โหรับหนังกี่เรื่องเขาไปฮอลลีวูดแล้วไม่ใช่เหรอเรนอะ
ครับ ใช่ใช่
แต่ท้ายที่สุดแล้วเรนก็ต้องไป อยู่ในอยู่ในค่ายทหาร
ไม่แต่เราไม่ได้ว่าณเดชน์หนีทหารหรือแบบว่าอะไรนะแต่เราแค่
ฉันก็ไม่ได้ว่าฉันเล่าถึงเรนไง
<laughs> จริงแต่เราแค่อุ๊ยอันนี้อ้วนหรือหุ่นดีคุณลูกแต่กำลังจะบอกว่า
เออ
เราอยู่วงการเอ่อณเดชน์เข้าวงการมาเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ณเดชน์เข้าวงการจนถึงวันนี้นะเอาจนถึงวันที่ณเดชน์ไปเกณฑ์ทหารนะเค้กไม่เคยรู้มาก่อนว่าณเดชน์เป็นโรคหืดหอบ
เออ อืม จ้ะ เออ คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะคุณพิชชาพัฒน์อาจพงษาหรือว่าน้องคัพเค้กของป้าจอยเนี่ยนะคะเขาเป็นนักข่าวที่รู้ทุกซอกหลืบของดารา
รู้รู้ลึกรู้จริงรู้แม้กระทั่งติ่งดารา <laughs> อ่ะไม่ว่ากันก็เป็นโรคหืดหอบก็รู้ก็เป็นโรคหืดหอบกันไปนะฮะ
เออณเดชน์รู้เปล่าว่าถ้าณเดชน์เป็นทหารณเดชน์จะหล่อกว่านี้อีกลูกเอ้ยนะ
เออไม่เป็นไรน้องแหมน้องก็ตั้งใจมาเกณฑ์ก็ว่ากันไป
ไม่เอาอ่ะแต่
อืม
อย่างที่ป้าจอยบอกไงครับเค้กเรนค่ะเพราะเรนของฉันเนี่ยก็โดนเกณฑ์ทหาร
ครับ นี่เห็นไหม น้องเขาฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดเวลา
มันเพิ่งเป็นหรือเปล่าวะโอ๊ย
<laughs> อ่ะไปที่เรื่องราวการแต่งงานของโอปอลกับหมอโอ๊คกันบ้างคือก่อนหน้านี้เขาก็จดทะเบียนสมรสกันไปแล้วหนึ่งงานงานแล้ววันนั้นนะฮะแต่งานล่าสุดคือเป็นงานฉลอง
เดี๋ยวฉันเกากัน
เป็นงานฉลองมงคลสมรสก็คือประเด็นนะฮะเอ่อก็คือคนทุกคนเนี่ยมางานกันอย่าง
ทุกคนเนี่ยนะทุกคนชื่นชม
เปรปรีดามากๆ
ทุกคนชื่นชมโอ๊คกับโอปอนี่เป็นคู่ที่แบบว่าคอนทราสต์มีความแตกต่างแต่พออยู่ด้วยกันแล้วเป็นไงคะเลิศ
โอ้แล้วงานแต่งงานของโอปอลเป็นงานที่หรูดูหรูดูแพงแต่ว่าสามารถจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ประเด็นที่เราจะนั่งนำมาเล่าในวันนี้ก็คือประเด็นที่ว่าสาวแตงโมภัทรธิดา
เลิศ อ้าว ไม่ได้พูดถึงโอ๊คกับปอเหรอ
ไม่ได้พูดถึงโอ๊คกับปอเลยแตงโมก็ไปร่วมงานแต่งงานด้วยนะฮะแล้วเธอเวลาไปงานแต่งงานป้าจอยเขาจะมีการให้เขียนอวยพรสบทนะเออซึ่งเราสองคนอาจจะไม่เคยสัมผัสโอกาสนั้น
อ้าว มีประเด็นอะไร สมุดสมุดอวยพ ร เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยต่อยกันเลยเหรอ
อ่ะนี่แตงโมเขียนอวยพรว่ายังไงก็รักนะยูวีคิดถึงเสมอเสมอรักกันจนตายเลยนะ
ใครเขียน
แตงโม
มันเป็นอวยพรตรงไหนวะ
จริงๆเอาอย่างนี้คือแบบว่าถึงแม้คนจะสนิทกันระดับไหนก็ตามเขาบอกว่าคำว่าตายไม่ควรจะเขียนกันในวันดีๆของคู่บ่าวสาว
เค้ก ไม่ไม่ นัยยะเนี่ยนะมันไม่ได้อวยพรมันแดกดัน
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่นี่นี่อันนี้ในฐานะเป็นผู้ใหญ่นะ
อืม
เราในฐานะเป็นเป็นพี่โตแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เราอ่านปั๊บยังไงก็รักนะยูคิดถึงเสมอเสมอรักกันจนตายเลยนะ
อืม
สมมติป้าจอยเขียนให้เค้กเค้กจะคิดยังไง
เค้กไม่ไม่โอเคคำว่าตายอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ใช่ อะไรนะรักกันจนตายเลยนะ
อืม
กับคำว่ารักกันรักกันตลอดกาลละนานเทิน คำไหนดีกว่ากัน
รักกันจนถือไม้อ่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรอย่างเงี้ย
เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร รักกันจนตายเลยนะเค้ก
<laughs> อันนี้เหมือนแกแช่ง
เค้กรักกันจนตายเลยนะ
เหมือนปลาแช่งเค้กอ่ะ
เออนี่ไงคะ
เออ
กำลังจะบอกว่าแตงโมเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ฉันขอถามนะ ภัทรธิดาเนี่ยเป็นอะไรคะ
เขาอาจจะอ๋อดิฉันเป็นดาราค่ะ
คือ คือไม่ใช
เอ่อ
คือ วาจาที่น้องสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยมันไม่สร้างสรรค์เข้าใจปะ
อืม
เวลาเราไปอวยพรคนเราก็ต้องไปแบบหัวใจที่ปรารถนาดี
ครับ อืมอืม
เค้กแต่งงานเนี่ยนะป้าจอยขอให้เค้กมีความสุขมากๆ
แค่นี้จบ
แค่นี้จบ
พอแล้ว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องมาเยอะแยะรักกันจนตาย
รักกันจนตายเลยนะ เค้กรักกันจนตายเลยนะ
<laughs> อ่ะเขาอาจจะมีเจตนาดีก็ได้แต่สิ่งที่คุณพูดมาหลายๆคนอ่านแล้วมันไม่โอเคนะฮะ
ก็ไม่รู้ลองถามคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเราเด้
เออ
สมมุติว่าคุณมีงานแต่งงานแล้วก็มีคนคนหนึ่งก็เขียนบอกว่ารักกันจนตายเลยนะ รักกันจนตายเลยนะรักกันจนตายเลยนะจ๊ะ
เออว่ากันไปนะฮะ
คุณคุณคุณจะคิดยังไง
เออไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่เอามา
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
ส่งข้อความมาพูดกันนะฮะพิมพ์พีตัวใหญ่เป็นวรรคตามที่ข้อความ
เออ เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีข้อความ
แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งไม่ได้พูดถึงข่าวแตงโมนะเราจะบอกพ่อจับว่าโรงโรงพยาบาลด้านจิตเภทมีเยอะแยะนะ <laughs> ไม่ได้พูดถึงข่าวแตงโมเลยนะแต่โรงพยาบาลด้านจิตเภทมีเยอะแยะถ้า
กดไลค์
ว่างๆก็ไปไปหาได้พักกันสักครู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวจากปากตลาดกันอีกมากเลย
แป๊บเดียว
โรงพยาบาลมีเยอะไป
ฉันจะไปเดี๋ยวฉันจะไป